อ่า สวัสดีครับทุกคน มาวันนี้ผมมีคลิปหนึ่งจะมาให้ทุกคนดู ซึ่งผมก็เพิ่งเห็นเหมือนกัน ผมเจอมาจากกลุ่ม Cabal ของฟิลิปปินส์ เป็นเซิร์ฟไทยแน่นอน เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคลิปเนี้ยมันคืออะไร คือผมเห็นแล้วผมผมไม่แน่ใจนะ คือแน่ๆมันดูเหมือนเหมือนมันเหมือนไม่ใช่คลิปที่ตัดต่อมา มันเป็นคลิปที่แบบ เออ เดี๋ยวเรามารอดูกันว่ามันเสกเงินจริงไหม มันเป็นแฮกจริงเปล่า เดี๋ยวลองมาดูกันดีกว่า ดูไปพร้อมๆกัน ไม่รู้ว่าชัดไหมนะ ถ้าดูใน YouTube อะ ผมจะ ผมคิดว่าถ้าอัด อัดจอน่าจะไอ้นี่ เดี๋ยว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 เสียงดัง เสียงดัง เดี๋ยวผมขอเบาเสียงก่อน ผมลืมเบาเสียง ผมลืมเบาเสียง ขยับมาหน่อยละกัน อ่ะ อีกนิด อีกนิด อยากจะบอกว่าเสียงพื้นหลังคลิปเนี่ย เป็นเสียงไทย เสียงเพลงคนไทยด้วยนะ ประเด็น อ่ะ Cabal Mobile Thailand แฮก เงิน เอ แอล แซด สองพันยี่สิบเอ็ด ข่าวร้ายสำหรับผู้เล่นทุกคน I'm not the owner owner อะไร of this video อารมณ์เหมือนแบบไม่รู้นะว่าใครเป็นคนทำวิดีโอนี้ขึ้นมา คุง มากิกิตาโมะ คืออันเนี้ยผมไม่เข้าใจว่าเป็นภาษาอะไรนะ แต่ตอนแรกเนี่ยเขามีอยู่ประมาณ เจ็ดพันเก้าร้อย เอ็ม นะครับ เดี๋ยวดู เดี๋ยวดู เจ็ดพันเก้าร้อยห้าสิบห้า เอ็ม แล้วเดี๋ยวเรามาดูนะ เดี๋ยวเขาจะเปิดตลาดกลางนะครับ เดี๋ยวเขาจะเปิดตลาดกลาง ก็ดูนะครับ อ่า เดี๋ยวทุกคนดูแป๊บหนึ่ง ขยับมาตรงนี้ เห็นไหม อัปเกรดคอไฮเอ็ด ห้าแสนสี่ ทั้งหมดหกก้อน กดรับปุ๊บ ปกติยอดรวมอ่ะ มันจะต้องอยู่ที่สาม สามล้านสองใช่ไหม แต่ทีเนี้ยมันมีจุดเห็นก็คือ จุดที่แปลกไปก็คือ ค่าธรรมเนียมเนี่ย มันลบ สามพันแปดร้อยสามสิบสาม เอ็ม อะไรไม่รู้ แล้วมาดูในวงนี้มันอาจจะมองไม่ชัดนะ แต่ผมเห็นเป็นเลขประมาณ สามพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ แปดสิบหก เอ็ม สามพัน เอ็ม นะ แล้วเดี๋ยวดูเงิน เงินมันขึ้นด้วยนะครับ ตรงเนี้ย ตอนนี้เรามี เจ็ดพันเก้าร้อย ใช่ไหม แล้วเดี๋ยวกดรับไปปุ๊บ อ่ะ เดี๋ยวเนี่ยขึ้นเป็น หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เดี๋ยวเราเอาโทรศัพท์มาจิ้มดูกัน เอาโทรศัพท์มาจิ้มดูเลขข้างหน้าง่ายๆนะ เอ้ยไม่ต้องดีกว่า เดี๋ยวมองไม่เห็นกัน เอานี้แหละ เครื่องคิดเลข มาเดี๋ยวเรามาดูกัน โอเคนะ ตอนแรกเราเห็นเป็นเลขเท่าไหร่กัน เจ็ดเก้าห้าห้านะ ผมจะเอาเป็นแค่หลักพันนะครับ เจ็ดเก้าห้าห้า บวกกับเท่าไหร่ เดี๋ยวดูว่าบวกนะ บวกกับ สามเก้าแปดหก บวก สามเก้าแปดหก เท่ากับ หนึ่งหนึ่งเก้าสี่หนึ่ง คร่าวๆนะ หนึ่งหนึ่งเก้าสี่หนึ่ง หนึ่งหนึ่งเก้าสี่สอง ก็คือมีเศษทบขึ้นมา แล้วมันขึ้นมาจริงๆด้วยนะ ซึ่งผมไม่แน่ใจว่าอันเนี้ย มัน มันคือจริงๆหรือเปล่า เดี๋ยว เดี๋ยวฟังเสียง เสียง ฟังเสียงพื้นหลังด้วยนะ มันเป็นเพลง ของประเทศไทยอะ ผมจำไม่ได้ว่าชื่อเพลงอะไร เจ็บที่ยังรู้สึกมั้ง เนี่ย ได้ยินเสียงปะ แป๊บนึงนะ เสียงเพลงนะ เสียงเพลง ตึ๊ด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  เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวดูเสียงเพลง เนี่ยปะ เสียงคนไทยนะ เสียงเพลงไทยนะ ใครไม่รู้ว่าฉัน หยุดรักทางเธอสักที ไม่รู้ว่าเนี่ย อ่ะ อันเนี้ยไม่รู้ว่า มันเป็นคลิปที่คนไทยเจอมาอีกทีแล้วก็อัดแล้วเปิดเพลงอยู่หรือเปล่า หรือคลิปที่คนทำเนี่ยเป็นคนไทย เพราะว่าดูจากโปรแกรม BlueStacks แล้วก็หน้าหลักมันเป็นภาษาไทย อันนั้นจะเป็นคนไทยทำด้วย อันนี้เราก็ต้องมา คิดแล้วว่าเงินอันเนี้ยมันถูกเอาออกมาใช้จริงหรือเปล่า เอาคน เอาคนอ่ะ เอาออกมาขายจริงหรือเปล่า แล้วถ้าเกิด เขา จี เอ็ม ตรวจสอบเจออ่ะ แล้วคนที่ซื้อเงิน M อ่ะ จากรายเนี้ยไปอ่ะ แบบโดยที่เราก็ไม่รู้หรอกว่าเขาได้ทำการแฮ็กหรืออะไรมา แต่เราก็ซื้อมา เราจะโดนผลกระทบอะไรไหม อันนี้ก็เดี๋ยวผมก็จะทำการส่ง ticket แล้วจะแนบลิงก์ไว้ด้วยให้ จี เอ็ม มาดู โอเค คลิปนี้ก็ขอจากกันไปเพียงเท่านี้แล้วกัน ก็ เป็นสัญญาณที่ไม่ดีเลยนะ สัญญาณที่ไม่ดีเลยการเจอคลิปแบบเนี้ย มันดูเหมือนไม่ มันดูเหมือนไม่เหมือนคลิปตัดต่อ แต่อาจจะเนียนๆได้ก็ได้ ผมก็ไม่รู้นะ ผมไม่ได้เก่งเรื่องคอมเท่าไหร่ โอเค เดี๋ยวเรามา ดูกันดีกว่าว่ากระแสจะเป็นยังไง ใครคิดยังไงก็คอมเมนต์ไว้เลยนะครับ ผมก็เห็นคลิปนี้ผมก็สั่นๆเหมือนกันนะ เพราะว่าผมก็ขายเงิน M เป็นหลักอยู่นะ แต่ของผมมันหาไม่ได้เสกแบบนี้มีหามาเรื่อยๆ โอเค วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ